สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุภาพายพิชิตค่ะ อยู่หมู่สี่หมู่ หมู่สี่ตำบลคลองงัวค่ะ ดิฉันจะมาค่ะสาธิตการทำแกงขี้เหล็กนะคะ เริ่มต้นจากขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กนี่เราก็จะไปเก็บมาหาจาก แถวข้างบ้านนี่แหละค่ะ ที่บางทีบางบ้านชาวบ้านก็มีปลูกไว้ที่บ้านเลย แล้วก็เก็บมาเราก็จะมารูดต้ม ต้มแล้วเราล้างน้ำสองน้ำนะคะ แล้วก็มีกะทิ กะทินี่แล้วแต่เราจะใช้แกงมากแกงน้อยแล้วแต่เราจะใส่นะคะ นี่ก็มีปลาย่าง ปลาย่างนี่ก็ปลาเราเลี้ยงไว้หรือเราจะไปซื้อจากตลาดก็ได้ นี่มันมีปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า ปลาร้าเราก็จะหล่นแล้วนะคะ อันนี้ก็มีกระชาย มีพริกแห้ง พริกมะกรูด ตะไคร้ กระเทียม หอม ข่า แล้วมีกะปินิดหน่อยค่ะ ขี้เหล็กก็มันคุณประโยชน์ของขี้เหล็กก็จะมี เวลาทานแล้วก็จะมีระบบขับถ่ายดีนะคะ แล้วจะทำให้นอนหลับสบาย ร่างกายสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเราสามารถเอามาประกอบเป็นอาชีพได้นะคะ ขายแกงขายก็ได้ หรือจะใครเอาไปทำใครเป็นแล้วก็ เอาไปทำประกอบอาชีพรับจ้างเขาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตำผิวมะกรูดก่อนนะคะ เพราะผิวมะกรูดจะตำยาก เพราะเราจะตำเราจะใส่ก่อน ตามด้วย ข่าค่ะ ตามด้วยข่า แล้วก็ตะไคร้นะคะ ไคร้พอประมาณค่ะ กะพอประมาณ แล้วก็พริกค่ะ แต่ก่อนนี้เราจะใช้พริกแห้งเป็นเป็นเม็ดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนี้สมัยนี้ ใช้พริกป่นแล้วค่ะมันง่ายไวหน่อย แต่ก่อนเราก็จะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ๆแช่เอา แล้วขอเกลือสักหน่อยเขามีเกลือไหม แล้วใส่เกลือหน่อยนะคะ จะทำให้ละเอียดและตำง่าย ใช้พอประมาณค่ะกะพอประมาณ แล้วก็พริกค่ะ แต่ก่อนนี้เราจะใช้พริกแห้งเป็นเป็นเม็ดนะคะทีนี้เดี๋ยวนี้สมัยนี้ใช้พริกป่นแล้วค่ะมันง่ายไวหน่อย แต่ก่อนเราก็จะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ๆแช่เอา แล้วขอเกลือสักหน่อยเขามีเกลือไหม แล้วใส่เกลือหน่อยนะคะจะทำให้ละเอียดและตำง่าย เดี๋ยวอันนี้ใส่ด้วยค่ะเอานี้ใส่ด้วยหน่อย กะทิเราก็จะใส่หางลงไปก่อนนะคะ ใส่หางไปก่อน แล้วพอแล้วแอลนะโขกอันนี้หน่อยแอล โขกอันนี้หน่อย กันไม่ให้กะทิแตก ไม่ให้กะทิจับเป็นก้อนนะคะ เราไม่ต้องการให้กะทิแตกมัน ใช่ใช่ค่ะ พอกะทิเดือดเราก็เอาพริกแกงลงไปเลยนะคะ แล้วก็พี่พริกแกงให้ ให้ละลาย ใส่น้ำปลาร้า ฮะ กินออกแล้วไง <laughs> ปลาร้าเอามาสักหน่อยเถอะ กระชอนเขา อยู่ตรงไหนวะ <laughs> กระชอนไปซ้อนอะไรแล้วไง น้ำกองนั่นใส่ น้ำน้อยไปหน่อยป่ะ หืมก็ มีของที่บ้านอยู่ไง จวบมาลองชิมที่เค็มยัง แกงขี้เหล็กของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราแกงขายเราก็ หม้อเบอร์สิบห้าสี่สิบห้าเราจะลงทุนแปดร้อยบาท เราก็จะขายได้ประมาณพันสองนะคะเราก็จะได้กำไรนิดหน่อยถ้าเราไปขายอย่างตลาดนี่เขาขายกันถุงละสามสิบก็จะได้มากกว่านี้แต่เราขายที่ท้องที่ที่บ้านเราเองเนี่ยเราก็จะได้แค่นี้กำไรนิดหน่อย โอเคไหม ก็ขอจบการ ทำแกงขี้เหล็กสอนการแกงขี้เหล็กก็ จบแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ จบแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ